เอาละครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมช่อง teammytack ซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาเล่น map sllap Battles ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มนะครับ โดยจะจับอันดับถุงมือที่ฟาร์มดีสำหรับผมก็ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเถอะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นการหา map คนน้อยๆนะครับ โดยการกดไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็หาเซิร์ฟคนน้อยๆนะครับ กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็มาตรงนี้ครับ โดยเป็นการหาเซิร์ฟคนน้อยๆก็มานะ นี่ครับ มีคนน้อยมาก ซึ่งสำหรับขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเก็บ slab จากบนต้นไม้นะครับ โดยเราจะต้องปีนหรือ parkour หรือใช้ถุงมืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเก็บ slab อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อคุณเก็บจนหมดแล้วเราก็เจาะเกมเข้าใหม่เพื่อเป็นการหา slab แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นที่สองก็จะเป็นการหาคนเยอะๆและใช้ถุงมือในการฟาร์มนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเราทำแบบนี้มันจะได้ slab เยอะกว่านะครับ แล้วก็วิธีการใช้วิธีนี้นะครับ มันก็จะมีถุงมือเฉพาะตัว ที่ผมจะมารีวิวว่าถุงมืออันไหนดีที่มันเหมาะกับการฟาร์มนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ เอาละครับ ก่อนจะไปรีวิวถุงมือที่ฟาร์มดีนะครับ เราขอแยกก่อนนะว่า เราจะแยกโดยใช้ถุงมือที่ใช้แบตกับถุงมือที่ไม่ใช้แบตแต่ใช้ slab แทนนะครับ เราก็จะไปดูกันเลย โดยถุงมือแรกนะครับ ก็จะเป็นถุงมือเริ่มต้นเลยนะ โดยใช้ศูนย์ slab ซึ่งความสามารถของถุงมืออันนี้คือการตดนะครับ อ่า กด E เพื่อเป็นการตดจะเพื่อจะด้วยช่วยเพิ่มความไวในการวิ่งนะครับ มันมีวิธีการเล่นของมันอยู่นะครับ คือกดตีแล้วก็กดวิ่ง ก็มีแค่นี้ครับ ต่อไปไปถุงมืออันนี้นะครับจะใช้สิบ slab โดยวิธีการใช้นะครับก็แค่ตีไปนะครับ โดยมันจะมีวิธีการจุกตีแบบซ้ายขวาอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีสองมือนะ แล้วก็จะมาวัดดูนะแบบตบฝั่งนี้ก็โดนตบฝั่งนี้ก็โดนนะ ก็เป็นถุงมือฟาร์มดีนะครับ ถุงมือต่อไป ใช้หนึ่งมันไอหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้า slab โดยความสามารถของถุงมือนี้คือการตีจากทางด้านระยะไกลนะครับ ต่อไปก็ไปดูถุงมืออื่นกันต่อ ต่อไปถุงมือก็อันนี้นะครับ ถุงมือฟาร์มดีมากเลยครับ โดยใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย slab นะครับ นะ โดยความสามารถของถุงมืออันนี้คือการวิ่งไวครับ เราสามารถวิ่งเพื่อจะไปตบขืนได้ด้วยนะครับ และเมื่อเราวิ่งไวแบบนี้คนเขาก็อาจจะตีอะไรไม่โดนนะครับ แต่ถุงมือนี้จะไม่ค่อยตีแรงมาก แต่มันจะมีวิ่งไวแล้วก็สามารถฟาร์มได้เยอะๆสำหรับคนเยอะๆนะครับ ต่อไปก็ถุงมืออันนี้นะครับ โดยใช้ สี่พัน slab นะครับนะ ซึ่งความสามารถของมือ สี่พัน slab อันนี้ก็คือ การแยกร่างส่วนเอยการแยกร่างออกมาเป็นสองร่างนะครับ คือร่างเรากับร่างโคลนนะ คือการแยกเพื่อจะให้ตบ แล้วก็สังเกตได้ว่าเราตบแล้วก็เราจะได้ slab ไปด้วย ทีนี้เราก็สามารถช่วยกันตีกันได้แล้วนะครับ ถุงมือต่อไปเป็นถุงมือ stop นะครับ โดยถุงมือนี้จะใช้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยความสามารถของมือมืออันนี้ก็คือการ stop นะครับ โดยเราจะ stop ผู้ต่อสู้ให้อยู่นิ่งๆ ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือตีกันเลยได้ครับ และเดี๋ยวผมก็จะสาธิตโชว์นะครับ ด้วยการกด E เพื่อเป็นการ stop ให้เขาอยู่นิ่ง จะสังเกตว่ามือเขาหยุดขยับนะครับ เอาใหม่นะ แถมมืออันนี้ยังสามารถ reload เร็วได้ด้วยนะครับ กด stop ตี อ่า ก็นี่ก็เป็นวิธีการฟาร์มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ถุงมือที่ได้จากแบลดนะครับ โดยมืออันแรกขอแนะนำอันนี้เลยนะครับ ได้จากการเข้ากลุ่ม ก็มืออันนี้นะครับ โดยความสามารถของมือนี้คือการตีลังกาเข้าไปด้านหน้านะครับ แบบพุ่งไปด้านหน้านะ ซึ่งมือนี้ยังสามารถจู๊กับคนที่ใช้มือโหดได้นะครับ เดี๋ยวพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็กดตีอย่างนี้นะ ต่อไป ถุงมือวาร์ปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยถุงมือวาร์ปอันนี้คือการวาร์ปไปด้านหลังคู่ต่อสู้แล้วก็กดตีนะครับ เดี๋ยวทำเดี๋ยวผมทำโชว์นะครับ โดยการวิธีการใช้ก็ตีเขาหนึ่งทีก่อนนะครับ ตีก่อนหนึ่งที แล้วก็กด E ก็จะเป็นวาร์ปไปด้านหลังเขาแล้วก็สามารถตีเลยนะครับ ผมจะเอาใหม่โชว์นะครับ รอก่อนนะ ตีไปด้านหน้า รอ skill reload สิก่อน กด E แล้วก็ตี กด E แล้วก็ตี อ่า อย่างนี้นะครับ และต่อไปก็เป็นถุงมืออันนี้นะครับ โดยความสามารถของถุงมืออันนี้คือการปล่อยน้ำแข็งออกมานะครับ นะ แล้วทำให้คู่ต่อสู้สามารถเดินช้าได้ในช่วงขณะนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้เขาเดินนะ เดี๋ยวลองเขาเดินใหม่นะครับ เออเดี๋ยวนะมันใช้มือนี้อยู่เลยวิ่งไว เดี๋ยวลองเอาใหม่ E ลองวิ่ง เขาจะวิ่งช้านิ่งนะครับ มันแต่มันได้แค่ชั่วขณะเองก็ถุงมือนี้ถือว่าฟาร์มดีนะครับ เอาจริงมันฟาร์มดีดีถุงมือต่อไปเป็นถุงมืออันนี้นะครับ แต่อันนี้จะใช้ slab นะครับ โทษทีเพราะว่าผมลืมว่าถุงมือนี้สามารถฟาร์มได้ โดยความสามารถถุงมืออันนี้คือการตีแล้วมันจะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ โดยถุงมือนี้จะตีทีเดียวแล้วก็ไหลลื่นตกไปเลยนะครับ และต่อไปก็ได้กลายเป็นถุงมือออบิกนะครับโดยถุงมือออบิกเนี่ยเป็นถุงมือที่ฟาร์มดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดผมชื่อพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยถุงมือออบิกเนี่ยความสามารถของถุงมือออบิกก็คือ การตบไปแล้วก็ตบศัตรูแล้วก็จะมีมือโผล่ออกมาเรื่อยๆนะครับโดยถุงโดยมือที่มันโผล่ออกมาจะมีแค่สี่มือนะครับ แล้วก็จะมีการหมุนเร็วๆกับช้าๆนะครับ ตามจังหวะ ซึ่งสามารถทำอย่างนี้ในในเซิร์ฟรวมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำบ่อยคนอาจจะโดนเตะได้ เพราะว่ามันฟาร์มเยอะเกินนะครับ แต่ก็ถุงมือนี้ฟาร์มฟาร์มดีมากๆเลยครับ และต่อไปก็เป็นถุงมือไทคูนนะครับ โดยวิธีการรับถุงมือไทคูนสามารถดูคลิปผมย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เข้าประตูแดงไป โดยความสามารถของมือไทคูนคือการปล่อยไทคูนแล้วเราจะมีพลังเสริมมากขึ้นนะครับ โดยถ้าเกิดผมกดไปเรื่อยๆนะ กดไปเรื่อยๆ ผมก็จะมีอันนี้มาเชื่อมต่อกับผมนะครับ แล้วถ้าเกิดผมไปตีคนอื่นนะครับ เดี๋ยวลองมาตีนะ โดยมันจะตีได้ไกลขึ้นมากเลยนะครับ ปุ๊บ อ่าเห็นปะ เพราะว่าเราได้ไทคูไทคูไทคูมันช่วยเสริมกำลังนะครับ ต่อไปก็เป็นถุงมืออันนี้นะครับ ถุงมือกลิส ถ้าเกิดพูดถ้าเกิดพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยความสามารถของถุงมือกลิสเนี่ยก็จะเป็นการกด E แล้วจะมีเอ่อบางอย่างนะครับ ดึงตัวผู้ศัตรูไปด้านไปด้านบนนะครับ แล้วกลับมาที่เดิม หรือเราจะสามารถดักทางการตีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ เอ่ออยู่ใกล้มันมากเกินไปอาจจะกระเด็นแล้วก็ตีไม่โดนนะครับ เดี๋ยวลองเอาใหม่นะ แล้วทีนี้ก็รอเขากลับมาที่เดิม เขากลับมาที่เดิมแล้วก็ตีอ่ะอ่ะอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่าช่างเถอะกลายเป็นว่าเอาเป็นว่าถุงมือนี้ฟาร์มดีแล้วกันนะครับ ก็ใช้จริงก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับถุงมือวูดูนะถุงมือวูดูอยู่นี่ โดยถุงความสามารถของถุงมือวูดูนะครับ ก็คือการตีแล้วจะมีวินเอ่อจะมีวูดูออกมานะครับ แล้วให้เราตีวูดู ซึ่งถ้าเกิดทำอะไรกับวูดูไอ้ร่างจริงก็จะเป็นด้วยนะครับ แล้วก็ตี ปุ๊บ เขาก็ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตีหนึ่งทีได้เบอร์สองครั้งครับ ขอบอกนะครับ ผมลืมบอกถุงมือนี้นะครับ คือถุงมือนี้ใช้ แปดร้อยเจ็ดสิบ สลับนะครับ โดยความสามารถของถุงมือนี้คือการสตันให้ผู้ศัตรูนั้นล้มอยู่กับพื้นแล้วก็ไม่สามารถตีได้นะครับ เดี๋ยวผมทำโชว์นะครับ กด E แล้วก็ตี ด้วยถุงมือนี้สำหรับใช้เซิร์ฟที่มีคนเยอะก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จบเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โชคดีนะครับ